สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอากง PCP ทาง PCP Channal นะครับ ผมอยู่กันในเกมโรงพยาบาล13 นะฮะ แล้วเราก็จะมาไขปริศนากันต่อเลย ครั้งที่แล้วนี่เทียนดับชีพหายแล้วครับผมตอนนี้ จะทำยังไงดีล่ะคราวนี้ มันไม่ยอมไปด้วย หมายเลข 57 คือผู้ป่วย ฉันจำได้แล้ว ลอง ไข รหัสผ่านที่กล่องที่ทำงานหมอเหอะ รหัสผ่านอะไรวะ ไม่เล่นตั้งนานเดี๋ยวนะ ลืม ที่ทำงานห้องทำงานคุณหมอ ห้องทั่วไปห้องทำงานคุณหมออ๋อ น่าจะเป็นอันนี้ป่ะ เฮ้ยมีสมุดด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ โอ้โหปริศนาป๋าสนิทเดี๋ยวนะ มันต้องเริ่มจากมุมใดมุมหนึ่งแล้วผมจะขอเริ่มจากซ้ายไปขวาแล้วกัน พระอาทิตย์ ดาว6แฉกดาว5แฉก พระอาทิตย์ ดาว6แฉกดาว5แฉก ไม่มีว่ะ โอ้โห ถ้าจะยากแล้วแหละ เลื่อนมั่วๆอย่างนี้มีหวัง ไม่ดีแน่ดาว6แฉก พระอาทิตย์พระจันทร์มีไหมพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวไม่มีว่ะ พระอาทิตย์ เฮ้ยแต่เกือบอันนี้คือเกือบได้จริงๆ มันติดที่ว่าเราฝั่งซ้ายนี่มันมีพระจันทร์นะสิ พระอาทิตย์ดาวดาวเอ้ยคุ้นๆนะพระอาทิตย์ดาวดาวเนี่ย มีปะตรงกลางมีไหมพระอาทิตย์ดาวดาว มีจะเอ้ย <coughs> มีแต่ดาวพระอาทิตย์ดาวอะ ดาวสี่แฉกเหรอ สี่แฉก สี่แฉกมี พระจันทร์ ครึ่งเสี้ยวแล้วก็พระอาทิตย์ สี่แฉก <coughs> ตรงกลางฝั่งนี้ไม่มีพระจันทร์เลยนะ มีแต่ไอเนี่ย สี่ดาวสี่แฉกห้าห้าหกหกแฉกพระอาทิตย์ สี่แฉกหกแฉกพระอาทิตย์ สี่แฉกฝั่งนี้ไม่มีเอ้ยมี แต่ก็มีพระจันทร์ขึ้น <coughs> สี่แฉกห้าแฉกพระจันทร์ สี่แฉก ห้าแฉกพระจันทร์ สี่แฉก สี่แฉกมันอยู่ตรงกลางวะต้องเป็นพระอาทิตย์สี่แฉกดาว พระอาทิตย์ สี่แฉก ดาว ไม่มีอ่ะโอ้โหนี่ยากแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนะมีแต่เนี่ยอะ สี่แฉกอยู่ข้างบนมีไหม สี่แฉกห้าดาว ยาวแล้วครับคุณผู้ชมตะกี้ได้ปะวะ รีบเลื่อนไปหน่อยสี่แฉกพระอาทิตย์พระอาทิตย์อยู่ข้างบน พระอาทิตย์ห้าแฉก มีพระอาทิตย์อยู่ข้างบนไหม พระอาทิตย์4แฉก6แฉกเนาะ พระอาทิตย์4แฉก ไม่มีว่ะ โอ้ยากเดี๋ยวนะ เอ้ยเกือบได้เกือบได้ เอา5แฉกดาว กากบาทตรงกลางมีไหม กากบาทตรงกลางกากบาท5แฉก5แฉก6แฉก5แฉก เอ้ยโอ้โหเกือบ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 ข้างบนข้างบน เอาข้างบนไม่ได้เดี๋ยวนะถ้าหมุนไปเรื่อยๆมันจะได้ปะวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พระอาทิตย์อยู่ข้างล่างมีไหม มันก็เกือบอะเนาะแต่ก็ยังไม่ใช่นะ อ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเอาได้เว้ยเหลือแถวสุดท้ายแล้วแถวขวาพระจันทร์ เปิด อ่าน ตามกฎไม่ควรเขียนข้อมูลโรงพยาบาลและผู้ป่วยด้วยเหตุผลอื่นนอกจากงานแต่ต้องจดบันทึกเอาไว้ให้เป็นนิสัยดังนั้น จึงเปลี่ยนรหัสบันทึก เปิดไป เสี่ยวซีอาการหนักแล้ว มักเห็นของเหล่านั้น หากเป็นแบบนี้ต่อไปเธอถูกย้ายไปที่ห้องอาการหนัก คนไข้ในห้องเดียวของเสี่ยวซี แขวนคอตัวเองแล้วเหรอ ฉันควรเปลี่ยนรหัส ใช้หมายเลข คนไข้ ผู้ป่วยทั้งสองคนเป็นรหัส เหมือนจะไม่มงคล เรื่องนี้ดูผิดปกติเช่น อะไรวะ รหัสผ่านคือเลขห้อง มันคลิกได้นี่รหัสผ่านคือเลขห้องผู้ป่วยกับผู้ป่วยทั้งสองคน แต่ไม่เห็นข้อมูลของผู้ป่วยอีกคน เดี๋ยวนะ ห้องมันมีผู้ป่วย2คนใช่ไหม มีเนี่ยเบอร์14กับ57ที่เราเพิ่งเห็นเป็นผีเมื่อกี้เนี่ย โอเค44 57ห้อง2011นี่ไงรหัสผ่าน44น่าจะอยู่ตรงกลางอะเนาะ เพราะว่า เลข4ตัวนั้นบังคับไม่ได้57ห้อง2 2011โอ้เลื่อนยาวเลยเว้ย1 1เปิดไหมอะไรอะ กุญแจไม่รู้ว่าใช้กับอะไร ลูกกุญแจ แล้วก็ไม่รู้ใช้กับอะไรอีก ชี้หายแล้ว ห้องนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง ใช้กับประตูนี้ได้บอกว่าวะไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ยแล้วใช้กับประตูอะไรได้บ้างเนี่ยอุ้ย น่ากลัวตุ๊กตาตัวนี้ใช้กับนี้ได้ป่ะล็อก อุ้ยใช้ได้ด้วย ยังไงอะ นี่ตุ๊กตามันจะขย้ำกูปะเนี่ยเอ้าเป็น ปริศนาอีกแล้วเหรอพุงป่องเหมือนกินอิ่มนี่อะไรอะ งานฝีมือสีม่วงอ๋อต้องเอาไปใส่ไอ้แท่นหินนี่แน่ๆเลย ใช่ไหม ยังขาดอีกรูนึงว่ะ เดาสุ่มไปเลยได้ปะ ถ้ามันเรียงกันกับไอ้สัญลักษณ์ข้างบน ก็คืออะไรเอ่ยกับแง่งๆอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอยู่ไหนวะ นี่แล้วก็ เป็นรูป เท้านก เท้านกกระจอก เท้านกเท้านก เท้านกแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ3 ขีดเหรออันนี้เหรอแล้วก็คล้ายๆเป็นถนนและนี่คืออะไร สุ่มมั่วไปเลยว่ะ เบาะแสไม่เพียงพออ๋อแสดงว่ามันต้องให้เล่นตามเกมเดาสุ่มไม่ได้ จะใช้ทางลัดหน่อยไม่ได้เลยนะแล้วจะไปไหนต่อแล้วคราวนี้เนี่ย มัน ไปไม่ได้อ่ะ ตุ๊กตาไว้ทำอะไรวะเนี่ย พุงป่องเหมือนกินอิ่ม กลับมาห้องเดิม ห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ ไปไหนต่อดีวะ อุ้ยอุ้ยโอ้ยมีอย่างงี้อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ กูไม่น่าเลยขนลุกเลยเดี๋ยวนะ ไปไหนต่อล่ะครับ เฮ้ยเราพลาดอะไรไปบางอย่างเปล่าวะ อุ้ยบัตรด็อกเตอร์ป๋ายเหรอ บัตรอ๋อ บัตร อันนี้เปล่าใช่นี่เปล่าเฮ้ยไปได้แล้วเว้ย ไปสิครับท่านอุ้ย บทที่2ล้างบาป นี่ผ้าอะไรอะ เสื้อเชิ้ตเปื้อน เข้าได้ปะเนี่ยอุ้ยเข้าได้ด้วย เฮ้ยมันมืดอย่างเงี้ย เฮ้ย เห็นอะไรไหมเฮ้ย นี่ใครวะ ห้อยหัวอย่างเงี้ยเลยเหรอซื้อไฟมาเนี่ยอุ้ย โอ้ยเป็นหุ่นเหรอ หุ่นปะเนี่ยที่แท้ก็แค่หุ่น โอ้ยเหี้ยโคตรหลอนเฮ้ยมีตัวหนังสือด้วยว่ะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะอ่านไม่ออกอะทำไมมันเขียนอย่างเงี้ย ฉัน อะไรอะ มองอะไรวะ เฮ้ย ทำไมถึงมีหุ่นมากมายในโรงพยาบาลเฮ้ยมีตัวเลขอยู่ข้างบนด้วย6891เหรอ รหัสอะไรวะ เฮ้ยมีถังซักผ้าล็อกอยู่ใช้งานไม่ได้ รหัสอีกแล้วเอ้ยใช้รหัสกำแพงบอกว่า6891กรอกผิดพลาด6891ไม่ใช่เหรอ นี่อะไรอ่ะเอาอ่าน ห้ามนำสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในเครื่องซักผ้าห้ามนำของที่ใช้กับเครื่องซักผ้าออกไป เสื้อสกปรกให้ใช้ผงซักฟอกขจัดคราบเข้มข้น40กรัม ห้ามใช้มากหรือน้อยเกินไป อุ๊ยอะไร อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร นาฬิกา ห้องอาบน้ำเปิดให้บริการสำหรับผู้ป่วย หลัง2 ทุ่มครึ่ง ประตูล็อกเปิดไม่ได้ ไม่มีอะไรให้เลยเนี่ยฮะตรงนี้เนี่ย อุ้ยหลอนว่ะ นี่อะไรอ่ะ เอาเปิดไม่ได้อีก โอ้ย เดี๋ยวนะ กลับไปก่อนตรงนี้ไม่มีทางไปได้ รูปปั้นเหรอ เหมือนเพลงบิ๊กแบงเลยเนาะไอเบเบนั่นน่ะที่มีรูปปั้นน่ะ นี่อะไรวะ ชั้นไหนแล้ววะเนี่ยชั้น2แล้วเหรอ เข้าไม่ได้ กำลังใช้งาน ไปไหนไม่ได้เลย โอ้พระเจ้า เดี๋ยวต้องลงบันไดสิ เอ้ยไม่ใช่ มันต้องอยู่ในห้องนี้แหละมันต้องมีอะไรสักอย่างนึงอ่ะ มัน6891ป่าวะ นี่ท้องมันเขียนว่าอะไรขออ่านหน่อยดิ ฉัน มุ ฮะ กลับหัวเหรออะไรวะ เอ้ยรหัสปริศนานี่ป่ะให้มองกลับหัว1689เดี๋ยวนะ ใช่ป่าวะ โอ้จีเนียสนะครับโอ้โหต้องระบายน้ำก่อนนะระบายเลย <coughs> นี่ดาวมัวๆด้วย มือเทียม เสื้อเบอร์28ขาด เอาอันนี้ไปซักได้ป่ะอุ้ยได้ด้วยเว้ย ล้างเลยเอาขาดผงซักฟอก เดี๋ยวนะ ไม่มีผงซักฟอก นี่อุ้ยตกใจทุกที ทำไมยังเปิดไม่ได้อ่ะ ถูกล็อกยังเปิดไม่ได้ นี่ โอ้ยเนาะ นี่อะไรอ่ะ ติดอยู่ ไม่มีอะไรเลย นี่ไม่มีเบาะแสอะไรเลยเหรอ นี่ตู้นี้ก็ยังเปิดไม่ได้เว้ย ไอเทมเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย เรา ขาดอะไรไปปะวะ ไม่มีแล้วนะเนี่ย ไม่มี สมุดเมื่อกี้นี้มีอะไรอุ๊ยโอ้โหยังเปิดไม่ถึงหน้าสุดท้ายนี่อะไรอ่ะบัตร ID ของดร.เชียว เฮ้ยน่าจะไปไขรหัสข้างบนป่ะ ไป ข้างบนข้างบนข้างบน ต่อประตูอะไรสักประตูหนึ่งนั่นแหละ ไม่มีสิทธิ์เข้า ประตูเนี่ย แล้วเอาบัตรไว้ทำอะไรวะเนี่ยกลับมาในห้องเดิมอีกแล้ว อุ๊ยเดี๋ยวเอากดมั่วๆเดี๋ยวเอาบัตรมารูด ได้โอ้โห รูดใยแมงมุมเนี่ยนะ ไขควงเอามาทำไมอะครับ ไขควงมาทำไมวะ เปิดไม่ได้ใช้ไขควงได้ปะเปิดไม่ได้ ไอ้ห้อยหัวนี่เกลียดวะ นี่อะไรอ่ะอ๋อเหมือนเดิมนาฬิกา เจมมัวๆแล้วมันใช้กับอะไรได้บ้างเนี่ย เสื้อนาฬิกาบัตรนาฬิกา จุ๊อุ๊ย อะไรอ่ะ เอาไขควงไปทิ่มทำไมอ่ะ เปิดทุกไฟ ไม่มี จะไปไงต่อวะเนี่ย นะ ผงซักฟอกอยู่ไหนแล้วครับมันน่าจะอยู่ในตู้ล็อกเกอร์พวกนี้แน่ๆเลย เฮ้ยเชี่ยปิดไฟแล้วหลอนว่ะเฮ้ยเดี๋ยวปิดไฟมองไม่เห็นอะไรเลย แสงไฟสะท้อนแสงไฟอ๋อใช้ไขควงเป็นสะท้อนเข็มนาฬิกา ห้องอาบน้ำเปิดใช้บริการ สองทุ่มครึ่ง นะปิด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 ทั้งหมดก่อน หลัง สองทุ่มครึ่ง อันนี้ 1 ทุ่มไม่ใช่ สองทุ่มครึ่งเฮ้ยอะไรวะผู้ป่วยไหลมาแล้วอะไรวะ ภาษาอะไรวะอ่านไม่รู้เรื่อง เปิดไฟเถอะกูร้อนเอ้าประตูเปิดแล้ว เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะผงซักฟอกแจ๋ว เดี๋ยวนะ อะไรเหมือนจะมีคราบอะไรที่ ดูเหมือนจะเขียนอะไรไว้ในอ๋อมันมีคราบบังอยู่เหรอ มี แปรงขัดอะไรมาขัดไหม นั่นไงฝอยขัดหม้อแจ๋ว ปริศนาอีกแล้วกูเบื่อว่ะ นี่อะไรโอ้โห ABC เบื่อว่ะ มีอะไรอีกไหม สูงเกินไปไม่สามารถเหยียบต่อไปได้เฮ้ย ใครอะ ใครอยู่ตรงนั้น ใครอะ เฮ้ยตะกี้เดี๋ยวนะตะกี้ผ้าม่านมันยังปิดอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ใครวะเอ้า เอ้ยอย่าบอกนะว่าอันนี้ตรงนี้มีเชือก อย่าบอกว่าไอ้ห้อยหัวตะกี้มันไปอยู่ในห้องน้ำเหี้ยไม่ขยับได้ <laughs> กูหลอนเลยเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยขนลุก โอเคกูได้ผงซักฟอกมาแล้ว ผงซักฟอก ยังไงต่อ หืม เอ้าทำอะไรไม่ได้เหรอผงซักฟอก <coughs> ผงซักฟอกว่างเปล่าคืออะไรวะ กูไม่อยากอะไรวะเนี่ยเออใช่ใช่ใช่บอกว่าตรงนี้มันมีนี่ต้องเอามาขูดใช่ไหม W อะไรอ่ะ W โหสัญลักษณ์นี้อีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยกูเกลียดมึงวะ เอ้ยกูจะเข้าไปดูก่อนได้ไหม W 2ขีด แล้วก็3 3ครึ่ง เป็นรหัสอะไรวะ รหัสตรงนี้ป่ะ W แล้วจะให้เรียงยังไงอะ โอ้ย puzzle เอ้ยเดี๋ยวมันมีลูกศรชี้อย่างนี้ให้นับเป็นแถวที่2ป่ะ W 2ขีดเป็น F 3ครึ่งเหรอ เอาชิปหายแล้วเดี๋ยว เอา โอ้ย เดี๋ยวนะ เอาไม่ใช่อีกอะ2ขีด2ขีดอยู่ข้างล่างนี้ไอ้บ้าเอ้ยเอาตกต่ำเลยเดี๋ยวนะ มั่วแล้วกู2ขีดกับ3ครึ่ง โอ้ย reset ใหม่ มึน W 2ขีด เอ้า ไม่ได้ เอ้ยได้เว้ยโอเคมัวๆได้เอา แล้วนี้อันนี้ยังไม่รู้รหัสเนาะ ออกไปก่อน เฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ยตะกี้มึงยังพันกับพม่าอยู่เลยนี่มึง ขยับได้เหรอ ทำไมตำแหน่งหุ่นมันเปลี่ยนไปเออดิ มันจะเข้ามาจำสแกร์กูไปเนี่ยขนลุกอีกแล้ว โอเคได้อะไรมาตะกี้นี้ ถ้วยตวง สามารถผสมผงซักฟอกได้แล้ว ตามคำใบ้บอกว่าต้อง40กรัมใช่ไหม40กรัม โอ้ยเทปุ๊บอันนี้ก็50มันไม่มีถ้วย40แสดงว่าเราต้องใช้3ถ้วยเนี่ยตวงให้ได้40ปริศนายากวะ เดี๋ยวนะตวงยังไงให้ได้40วะ เหลือ25เทเหลือ5ถ้วยใหญ่เหลือ25อันนี้ ไอ้ที่กูงงเดี๋ยวก่อนนะ 10ป่ะ20เทไปก็เป็น45ยังเกินมา5ว่ะ เทกลับ25 20 30เทไป50โอ้ reset เดี๋ยวนะเอาใหม่50เทไป30เหลือ20แล้วก็ตรงนี้เหลือ30เทไป ตรงนี้เต็ม25เหลือ5ถ้า25เทกลับมาก็45อันนี้เทไป25แล้วก็เทกลับมานี่25 25 25 0ถ้าเทกลับไปก็50นี่หว่า อะไรวะเนี่ยถ้าเทกลับมา25เทไป20 45ยังไงของแม่งวะเนี่ย งง เทกลับมานี่25โอ้โหคลิปนี้ ปริศนาเพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ มันเหลือ5มันยังไงวะ เท50เท25ถ้าเทปุ๊บก็50ดิ อ่ะตอนนี้เหลือ20ทำยังไงก็ได้ให้ไอ้ถ้วยนั้นมันเป็น20เทไปก็50โอ้ย หรือว่าต้องเทจาก30ก่อนเหรอ30เทนี่มาเหลือ5เทไป5เป็นเท่าไหร่30โอเค30ขาดอีก10อ่ะ ขาดอีก5อันนี้0แล้ว30งงเดี๋ยวก่อน เทกลับมา25มาเทมันก็55ดีวะ ตะกี้เหมือนคิดออกแต่ว่าลืมเฉยเลย เทกลับมา5มันต่างอะไรกันวะเนี่ย 30ขาดอีก20เฮ้ยขาดอีก10ไม่ใช่20เอ้าเฟลซะงั้นน่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าอย่างเงี้ย ขาดอีก15โอ้ย เท50เอาออก20 30เอาออก ขาดอีก20อะทำยังไงก็ได้ให้ตรงนี้มันเป็น20ให้ได้อะ ทำยังไงก็ได้ให้ไอ้ถ้วยนี้มันเป็น20ถ้วยตรงกลาง เทไปเป็น30เทกลับมาก็50 20ต้องเทอีกครั้งหนึ่งเปล่าวะ เอาอะไรเอ้ย ไม่ใช่ใช่หรือเปล่าวะไม่รู้อะมั่วดู25โอ้ยไม่ใช่ละ เทไป50เทกลับมานี่ เทกลับมานี่ เกือบแล้วเนี่ย จริงๆไอเนี้ยเกือบจะ40แล้ว แล้วก็เอาเล็กเทไปใหญ่ เป็น45ต้องเอาออกอีก5เอาออกอีก5ถึงจะสำเร็จ เอา30เทเข้ามา20ดีป่ะวะ เทเต็ม แล้วก็เทเต็มนี้25โอ้ยกูได้ทีหนึ่ง40โอ้ โอเคผงซักฟอกกรองเรียบร้อย ไปใช้ดิใช้ไงอะ ซักดิ จะมีอะไรโผล่มาไหม บ้าเอ้ย โอเคเสื้อที่สะอาดแล้ว ยังไงต่อวะ มือนี่ผสมไม่ได้มะ มือผสมไม่ได้เหรอ แล้วมีเฮ้ยโอ้ยเชี่ยแม่งตกใจมึงตลอดเลย โอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไร มือไม่ได้ เสื้ออุ๊ยเสื้อใส่ได้ มือประกอบต้องประกอบทีละส่วน เชื่อมต่อไม่ได้แล้วเสื้อเนี่ย ภาษาอังกฤษ D I E D I E เหรอ D I E อะไรวะ อ๋อไปในห้องภาษาอังกฤษนั้น เอ้ยตุ๊กตาไปไหนอะ เอ้ย ตุ๊กตาไปไหนอะ ให้ฉันออกไป คืออะไรอ่ะ แล้วอยู่ดีก็โผล่มาเดี๋ยวนะ D I E ปลดล็อกสำเร็จ คืออะไร เชือก คุณอ้าว เอกสาร อ่าน บุคคลที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยหมายเลข 28 สิ่งของขาเทียม เสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวเป็นต้น ผลอนุญาตแค่เสื้อผ้าอย่างอื่นปฏิเสธ ผู้อนุมัติ ดร.หลิว หมายเหตุผู้ป่วยมีแนวโน้มสร้างความรุนแรงไม่อนุญาตให้มีของแข็งใดๆทั้งสิ้น อ่าน บุคคลที่เกี่ยวข้องผู้ป่วยหมายเลข 31 สิ่งของคือ กล้องส่องทางไกลและชิ้นส่วนตัวอื่นๆนำเข้านำออกอะไรวะ ผลปฏิเสธกล้องส่องทางไกลอย่างอื่นอนุญาต อนุมัติโดยดร.เซียว หมายเหตุผู้ป่วยชอบแอบดูไม่อนุญาตให้มีกล้องส่องทางไกล ปลอดคนไข้ปะเนี่ย บุคคลที่เกี่ยวข้อง ผู้ป่วยหมายเลข 57 สิ่งของส่วนตัวนำเข้าและนำออก ผลอนุญาตดร.ไป ห <coughs> มายเหตุญาติ รับของใช้ของผู้ตาย ตายไปแล้วเหรอ บุคคลที่ 44หมายเลขผู้ป่วยหมายเลข 44 สิ่งของคือสิ่งของส่วนตัว ผลปฏิเสธ ผู้อนุมัติคือผอ.อาการผู้ป่วยรุนแรงขึ้น เพราะได้ผลกระทบจากเพื่อนร่วมห้องที่ฆ่าตัวตาย ไม่อนุญาตให้สัมผัส หรือกระทบสิ่งกระทบกระเทือน อะไรกันเนี่ย ผู้ป่วยหลายคนในโซนทั่วไป A รายงาน เรื่องเงากลางดึก และเสียงกรีดร้อง ตรวจสอบว่าไม่มีคนไข้นอกเข้ามา และไม่มีผู้ป่วยที่หลบหนี ผลคืออุปทาน <coughs> จากคำพูดของผู้ป่วยหมายเลข 44 กับหมายเลข 07 ผู้ป่วยเกี่ยวข้องไม่มีรูปปั้นตกสิ่งของคือรูปปั้นตกแต่ง ผลอนุญาตผู้อนุมัติคือผอ.หมายเหตุ ขนไปตกแต่งที่ชั้น 3 เอ้าไม่มีแล้วเหรอ เฮ้ยมีกุญแจว่ะ กุญแจห้องรปภ.ที่แกบอก ให้ฉันออกไปนี่คืออะไรอะเฮ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งโคตรไกลโอ้โหไอ้นี่มันจะทำอะไรกูปะเนี่ยแต่กี้มันยังไม่มีกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว แล้วยังไงต่อวะ แล้วของที่ได้มาเยอะแยะเลยเนี่ยคืออะไรอะ ห้องรปภ.อันนี้ป่ะ ไม่ได้ด้วยเว้ย ขึ้นไปข้างบน แล้วเชือกเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ยมาผูกไอ้นี่เหรอ เชือกเดียวไม่พอ มันจะเอากี่เชือกเนี่ยอะกูมีสองเชือกเลยอะ เฮ้ย มันห้อยไปไหนอะ ต้องมัดกับอะไรสักอย่าง หมายถึงมัดกับไอ้นี่เหรอ เอ้าแล้วก็มัดเฉยเลยเว้ย แล้วไงอะ ดึง รูปปั้นขึ้นมาเฮ้ย อะไรวะ โอ้ ฉันหาคุณเจอแล้ว โอ้ยกูจะตกใจตายอยู่ดีๆแม่งก็มันยกขึ้นมาทำไมวะ โอเคพิธีล้างบาปเสร็จสิ้นก็คือเอาไปซักนี่เอง โอ้ คลิกเพื่อสู่บทต่อไป อ๋อ โอเคครับขอตัดคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะใครชอบคลิปนี้ลืมกด Like Subscribe แชร์เป็นกำลังใจสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะครับผม part หน้าก็จะมาเร็วนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ